กดไลค์แฟนเพจ Facebook ค่ะ กดแล้วใช่ไหมคะแล้วของที่ระลึกหรือยังคะถ้ายังด้านนี้เลยอ้าวลองดูพี่เขาหน่อยค่ะ ใช่ค่ะกดไลค์ใน Facebook ค่ะประชาสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะมีใครที่ยังไม่ได้กดไลค์บ้างถ้ากดไลค์แล้วด้านนู้นนะจ๊ะเดี๋ยวเราให้น้องๆเดินไปหาเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกมอบให้ ข้อมูลต่างๆที่เราจะมีการอัปเดตกันนะคะรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการสัมมนาแบบนี้ด้วยเราจะมีข้อมูลดีๆให้ทุกคนได้ติดตามกันไม่ว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการนำเข้าและการส่งออกค่ะสามารถติดต่อที่นี่ได้กับ OSEC One Stop Export Service Center เราต้องการที่จะบริการทุกอย่างให้อยู่ภายในที่เดียวจุดเดียวเบ็ดเสร็จนั่นเองค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะอาจารย์จะมีการจับกลุ่มของแต่ละท่านนะคะเพื่อที่จะทำ case study ร่วมกันและเดี๋ยวจะมีน้องๆนะคะคอยแจก case study ตรงนี้ให้และยังมีคำเฉลยด้วยซึ่งเฉลยจริงๆอาจารย์จะเฉลยด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีคำเฉลยแจกไว้ให้ณจุดลงทะเบียนเผื่อที่ว่าคุณเองนะคะจะสามารถนำไปเผยแพร่หรือว่าเรียนหรือจะแนะนำกับใครในบริษัทเพื่อที่จะให้เข้าใจร่วมกันมีประโยชน์มากๆค่ะ ตอนนี้คิดว่าพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญอาจารย์สายันค่ะ
ก็ ร่อยหรอลงไปหมดนะครับ อาจจะว่าฟังได้ยากๆไปหมดละ น้องต้องเปลี่ยนแบบนะแบบ อาจเป็นเพราะฟังแล้วยุ่งๆก็เลยกลับบ้านหมดเลยนะครับไม่เป็นไรมีแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสัก สี่กลุ่มนะครับกลุ่มนึงก็ประมาณสักสักเจ็ดแปดคนนะครับแล้วก็วิธีการคือนั่งหันหน้าชนกันนะครับเนี่ยโต๊ะแต่ตัวหนึ่งแล้วก็นั่งหันหน้าชนกันแล้วก็ช่วยกันทำนะครับเพื่อที่เราจะได้มีเพื่อนรู้จักกันมากขึ้นนะครับ เ เราจะแบ่งกลุ่มหนึ่งประมาณสักแปดคนในที่เหลือเท่าไหร่สามหกแปด สิบเอ็ดสิบสี่ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบแปดเดี๋ยวประมาณสักสามสิบห้าคนนะครับสามสิบห้าคนเนี่ยก็ยังดีนะครับยังดีที่เหลือสามสิบห้าเข้ามาแล้วเข้ามาเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าแบบเป็นกลุ่มสามสิบห้าคนก็คือกลุ่มหนึ่งก็ประมาณสัก เจ็ดคนนะครับก็แบ่งได้ห้ากลุ่มนะครับก็ถ้าเจ็ดเจ็ดนับเจ็ดนะฮะนับเจ็ดนะนับเจ็ดก็จะได้ทั้งหมด ไอ้นับสี่นับสี่ก็จะได้ทั้งหมดเจ็ดกลุ่ม ถ้ากลุ่มหนึ่งจะกลุ่มเจ็ดคนนี่สามสิบห้า ก็จะได้ประมาณสักเก้ากลุ่มนะครับก็นับ จะแบ่งไงเดี๋ยว ทั้งหมดมีสามสิบหกคนประมาณสามสิบหกคนนะครับสามสิบหกคนถ้าเราแบ่งกลุ่มหนึ่งประมาณแปดคนก็เท่ากับแปดกลุ่ม นะฮะแปดแปดสามหกก็คือเอานับหนึ่งถึงแปดถูกไหมครับหนึ่งถึงแปด เออแปดแปดหกสี่พี่เก่งเนี่ย สอนมาจะงง ก็ ก็ นับสี่นับสี่นับสี่ก็ได้ทั้งหมดกลุ่มละแปดคนนะครับนับสี่นะครับเริ่มนับสี่เลยกันนะครับนับสี่ใช่ไหมนับสี่เนี่ยก็จะได้กลุ่มละแปดคนนะครับนะ ก็ถ้าอย่างนั้นนับห้าก็ได้จะได้กลุ่มน้อยลงจะได้จะได้ discuss จะได้จะได้คุยได้สนุกนับนับที่พี่เลยครับที่หนึ่งหนึ่งนะฮะ หนึ่งสอง สาม